สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพามาชมไก่ไข่ไวท์เล็กฮอนนะครับ ผมก็จะเลี้ยงเป็น ไก่ไข่อินทรีย์นะครับผสมอาหารเองนะครับก็ ปลอดสารนะครับไม่ว่าจะเป็นสารกันบูดนะครับสารเร่งสีเร่งไข่นะครับก็ปลอดสารไม่มีวิตามินนะครับผมก็จะใช้เป็นสมุนไพรนะครับพวกไพลนะครับบอระเพ็ดฟ้าทะลายโจรแล้วก็ขมิ้นชันนะครับ4อย่างเป็นหลักนะครับ นี่ครับก็ เป็นไก่ไข่ไวท์เลกฮอนนะครับไก่ไข่เลกฮอนอิตาลีนะครับไวท์เลกฮอนอิตาลีเป็นไก่ไข่ที่มี ไข่เปลือกมีสีขาวนะครับ ก็แปลกตาดีนะครับตอนนี้กำลังทำเป็นไก่ไข่อินทรีย์ที่ผลิตนะครับเพื่อส่งให้ลูกค้าเป็นผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับก็ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ 0611369939 นะครับหรือ add ไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับว่า ไก่ไข่นะครับเขาไข่ยังไงเขาไข่ได้ยังเปลือกไข่เขาสีขาวจริงไหมนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่ครับก็เขากำลังไข่นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับก็เป็นไก่ไข่ไวท์เลกฮอนอิตาลีนะครับสายพันธุ์ต่างประเทศนะครับที่มีเปลือกไข่สีขาวนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าตัวนี้ไข่หรือยัง นี่ตัวนี้ไข่แล้วครับแต่ฟองไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับเขาเพิ่งเป็นไก่สาวนะครับอายุได้ประมาณ5 เดือนครึ่งนะครับก็เริ่มไข่แล้วนะครับ นี่ ออกแล้วนะครับนี่เขาไข่แล้วนะครับ